คำที่หนึ่ง ตำรวจจราจร คำที่สอง เศรษฐกิจ คำที่สาม ทศวรรษ คำที่สี่ มรณะ คำที่ห้า สัจธรรม คำที่หก มหาวิทยาลัย คำที่เจ็ด นักกายภาพ คำที่แปด อานุภาพ คำที่เก้า กะทัดรัด คำที่10 วาสนา